ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.จัดการประชุมสามัญอธิการบดีแห่งประเทศไทย และสมาคมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ปี 2563 เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเป็นประโยชน์ในการประสานงานระหว่างกัน โดยเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เสนอความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกี่ยวกับกิจการอุดมศึกษาของประเทศ และผลักดันให้สำเร็จ ศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยกล่าวว่า บทบาทหลังจากนี้จะมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น โดยมุ่งมั่นจะเป็นที่พึ่งของทุกคนในทุกมิติ โดยเฉพาะงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆ เน้นความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาอย่างใกล้ชิด พร้อมเชื่อมั่นว่า ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยคนใหม่ จะนำพาความสำเร็จและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ ด้านศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ ว่าที่ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า หลังจากเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ จะดำเนินการสานต่อนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะการมีเครือข่าย และมีความเข้มแข็งของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศในการขับเคลื่อน
แนวทางต่างๆที่วางเอาไว้นั้นเนี่ยผมเองจะมา ทำการ ดำเนินการให้คมชัดมากยิ่งขึ้น และต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น อาศัยฐานก็คือเรื่องที่1เรื่องความสัมพันธ์ที่แนบแน่น เรื่องที่2เป็นเรื่องที่ทปอ.มีบทบาทอยู่แล้ววันนี้ น้องๆเยาวชนยุคใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นนิสิตนักศึกษาที่สังกัดอยู่ในทปอ.นี่แหละเพราะฉะนั้นบทบาทในการเชื่อมโยง พลังขับเคลื่อน ยุคใหม่ ที่ช่วยเหลือ เป็นปากเป็นเสียงอยู่ในสังคมไทยก็คงเข้ามามีบทบาทอีกส่วนหนึ่งทปอ.ก็คงเป็น อีกส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงในส่วนนี้ให้สังคมของเราเนี่ยเกิดความกลมเกลียวสมานฉันท์นะครับ
ขณะที่ดร.พีรพงษ์ ตริยะเจริญ ผู้จัดการระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาหรือ TCAS กล่าวว่า ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายยกเลิกการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ ONET ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 ทำให้ทปอ.ต้องปรับรูปแบบ TCAS ในปีการศึกษา 2565 ในรอบ Admission 2 ที่ใช้คะแนน ONET ในสัดส่วน30%ต้องถูกยุติการใช้ใน TCAS ปีการศึกษา 2565 และจะไม่ใช้คะแนนสอบอื่นมาทดแทน เพื่อลดภาระนักเรียน โดยจะเหลือการรับ 4 รูปแบบ 4 รอบการสมัคร ได้แก่รอบ 1 แฟ้มสะสมผลงาน รอบ 2 โควตา รอบ 3 แอดมิชชั่น และรอบ 4 รับตรงอิสระ
กระบวนการของ TCAS 64 ปีนี้เป็นปีแรกที่ระบบคัดเลือกกลางจะเรียกตัวสำรองขึ้นมาแทนที่ว่าง แล้วปี 65 แม้ว่าจะเหลือเกณฑ์เดียว แต่เราก็สามารถที่จะใช้กระบวนการการเรียกตัวสำรองเนี่ยขึ้นมาทดแทนที่ว่างนั่งได้ ในปี 65 เราจะเหลือรูปแบบการคัดเลือก 4 แบบ แล้วก็รอบสมัคร 4 รอบ 4 แบบ 4 รอบปี 65 คือ Portfolio Quota Admission แล้วก็ Direct Admission
ดร.พีรพงศ์กล่าวด้วยว่า รอบแอดมิชชั่นใน TCAS ปีการศึกษา 2565 จะต้องปรับและทบทวนคุณสมบัติของผู้สมัคร เพื่อให้นักเรียนสมัครคัดเลือกได้ ดังนั้นมหาวิทยาลัยจะไปทบทวนและปรับคุณสมบัติของผู้สมัครใหม่ ซึ่งอาจจะปรับคุณสมบัติการคัดเลือกด้วย ธีรพล วัดเวียงคำถ่ายภาพ ดลยาเกียรตินอก รายงาน